สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์สถานการณ์พิเศษ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่ร้อนแรงและเปราะบางที่สุดในภูมิภาค นั่นคือสภาวะของกัมพูชาที่กำลังถูกบีบกระชับจากเพื่อนบ้านทั้งสามทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ลาว หรือไทย ซึ่งทำให้ประเทศนี้ตกอยู่ในวงล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แทบจะไร้ทางออก
ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจว่า เหตุใดกัมพูชาจึงเดินมาถึงจุดที่ต้องเผชิญหน้ากับการยอมจำนน ไม่ใช่เพียงแค่ในมิติทางการทหาร แต่รวมถึงมิติทางเศรษฐกิจและการทูต ซึ่งเป็นผลพวงจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีต และขาดการพัฒนาศักยภาพในประเทศอย่างแท้จริง บทเรียนครั้งนี้กำลังสอนอะไรเราบ้าง
ในรอบกว่าสามทศวรรษที่ผ่านมา ผมไม่เคยเห็นช่วงเวลาใดที่ภูมิภาคของเราต้องเป็นประจักษ์พยานต่อความตกต่ำของกัมพูชาเท่าครั้งนี้ การถูกบีบกระชับจากทั้งเวียดนาม ลาว และไทย พร้อมๆกัน ก่อให้เกิดวงล้อมทางยุทธศาสตร์ที่ยากจะทำลาย พนมเปญที่เคยชินกับการพลิกแพลงเอาตัวรอดในช่องว่างทางอำนาจ
บัดนี้กลับถูกต้อนเข้าสู่ทางตันอย่างฉับพลัน ในสายตาของนักวิเคราะห์สถานการณ์ ผมมองว่าพวกเขากำลังหมดทางถอย ไร้ทางเลือก และที่สำคัญที่สุดคือ สูญเสียอำนาจในการเริ่มกระทำหรือการเป็นฝ่ายคุมเกมไปอย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่แค่วิกฤตการณ์ธรรมดา แต่มันคือช่วงเวลาที่กัมพูชาต้องเตรียมใจสำหรับการยอมจำนน
ซึ่งเป็นการยอมรับความจริงอันขมขื่นที่มาพร้อมกับความรู้สึกอัปยศบนเวทีระหว่างประเทศ
ผมสังเกตเห็นว่าในรอบ สามสิบ ปี พนมเปญไม่เคยอยู่ในสถานะที่อ่อนแอเท่าปัจจุบันนี้มาก่อน ทิศทางยุทธศาสตร์สำคัญทั้งสามด้านถูกปิดตายไปหมดแล้ว ทิศตะวันออกคือเวียดนาม ทิศเหนือคือลาว และทิศตะวันตกคือไทย เมื่อผมกางแผนที่ดู กัมพูชาเปรียบเสมือนเกาะกลางบกที่ถูกล้อมรอบด้วยแนวป้องกันตามธรรมชาติของเพื่อนบ้านทั้งสาม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาไม่สามารถใช้แรงกดดันทางทหาร ไม่สามารถใช้การทูตที่แข็งกร้าว และยิ่งไม่สามารถใช้คำขู่ที่ไร้รากฐานเพื่อหาทางออกได้อีกต่อไป เมื่อทุกทิศทางในการเข้าถึงถูกสกัดกั้น กระดานหมากรุกที่กัมพูชาเคยคิดว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ บัดนี้กลับถูกล้มกระดานและเปิดเผยความจริงที่ว่า
พื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาแทบจะมลายหายไปจนหมดสิ้น
แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในมุมมองของผม ไม่ใช่เพียงแค่การถูกปิดล้อม หากแต่คือการไม่เหลือทางเลือกเชิงรุกใด ๆ อีกเลยในทางการทูต สิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการต้องยอมรับความพ่ายแพ้ที่นำมาซึ่งความอับอาย ความพ่ายแพ้ที่เกิดจากการกระทำที่ผิดพลาดของตนเอง
และนั่นคือสถานะที่กัมพูชากำลังถูกบีบให้ต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ วงล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ในปัจจุบัน ไม่เพียงแต่บีบรัดพื้นที่ทางเศรษฐกิจ แต่ยังบีบคั้นไปถึงพื้นที่ทางการเมือง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพื้นที่แห่งความภาคภูมิใจที่พนมเปญเคยพยายามสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมา
ผมมองว่ากัมพูชามักจะมั่นใจเกินตัวในความสามารถที่จะไต่ลวดทางอำนาจ โดยการฉกฉวยโอกาสจากการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ และใช้ตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เพื่อการต่อรอง แต่ครั้งนี้สถานการณ์แตกต่างออกไปมาก เพราะวงล้อมครั้งนี้ไม่ได้มาจากมหาอำนาจที่อยู่ห่างไกล แต่มาจากเพื่อนบ้านทั้งสาม
ประเทศที่อยู่ใกล้ชิดที่สุด เข้าใจกัมพูชาดีที่สุด และที่สำคัญคือ เป็นกลุ่มประเทศที่กัมพูชาไม่สามารถต่อรองได้ด้วยวิธีการเดิมๆอีกต่อไป ผมเห็นความจริงที่ว่า กัมพูชาไม่มีท่าเรือน้ำลึกที่มีศักยภาพเพียงพอในการแข่งขัน พวกเขาไม่มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จะออกสู่ทะเลได้ด้วยตนเอง
ไม่มีห่วงโซ่โลจิสติกเพื่อความอยู่รอดอย่างอิสระ และไม่มีขีดความสามารถในการเชื่อมโยงทางการค้าที่เป็นเอกเทศ
ทุกสิ่งที่กัมพูชามีตั้งแต่การค้า การขนส่ง พลังงาน ไปจนถึงพืชผลทางการเกษตร ล้วนต้องพึ่งพาพรมแดน ด่านชายแดน และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อนบ้านทั้งสิ้น เมื่อเพื่อนบ้านพร้อมใจกันบีบกระชับ สิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาก็หายไปโดยสิ้นเชิง พนมเปญไม่เหลือช่องว่างให้ต่อรอง
ไม่เหลือความสามารถในการเล่นเกมหลายหน้า และไม่เหลือโอกาสที่จะสร้างแรงกดดันด้วยวาทกรรมเหมือนที่เคยทำมา ด้วยเหตุนี้คำว่ายอมจำนนจึงต้องถูกตีความในความหมายที่กว้างขึ้น นี่ไม่ใช่เพียงการยอมจำนนทางทหารต่อไทย แต่เป็นการยอมจำนนในเรื่องการเจรจาการค้า นโยบาย และท่าทีทางการทูตทั้งหมด
กัมพูชาต้องยอมจำใจนั่งลงเจรจาในสถานะที่เป็นรองอย่างเห็นได้ชัด ต้องยอมอ่อนข้อให้กับประเทศที่ตนเคยใช้ถ้อยคำแข็งกร้าวโจมตีมาก่อน นี่คือช่วงเวลาที่ประเทศขนาดเล็กต่างหวาดกลัว
นั่นคือช่วงเวลาที่ความมั่นใจทางการเมืองถูกกระชากออก เหลือเพียงความจริงอันเย็นชาว่า คุณไม่แข็งแกร่งพอที่จะยืนด้วยตัวเอง และคุณมีทางเลือกที่จะต่อต้าน พนมเปญเคยพยายามตอบโต้ ผมจำได้ว่าพวกเขาเคยพยายามกดดันเวียดนามด้วยคำแถลงที่ไร้มูลความจริง เช่น เรื่องการถมทะเล หรือผลกระทบต่ออาณาเขตทางทะเล พวกเขาเคยพยายามแสดงตัวว่าเท่าเทียมกับไทยด้วยถ้อยคำที่ดุดัน และเคยพยายามพึ่งพาจีนเพื่อสร้างสมดุลอำนาจใหม่
แต่ทุกย่างก้าวกลับส่งผลตีกลับอย่างรุนแรง
เวียดนามไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่ตอบโต้ด้วยศักยภาพที่แท้จริง ไทยไม่ยอมผ่อนปรน ลาวไม่ยอมเปิดทาง ส่วนจีนเองก็ไม่สามารถช่วยกัมพูชาในมิติที่จีนไม่ได้ประโยชน์โดยตรง นั่นคือเหตุผลว่าทำไม วันนี้กัมพูชาจึงถูกผลักไปจนถึงขีดจำกัดสุดท้าย หากไม่ยอมจำนน เศรษฐกิจจะพังทลายตั้งแต่ระดับรากหญ้า เกษตรกรล้มละลาย
พ่อค้าคนกลางหยุดรับซื้อ ธุรกิจหยุดชะงัก และรายได้จะเหือดแห้งหายไป ความพินาศที่เหลืออยู่จึงเป็นเพียงเรื่องของเวลา ผมเชื่อว่ารัฐบาลของฮุนเซนเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าใคร และนั่นคือเหตุผลที่สัญญาณของการยอมอ่อนข้อ เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่ทางเลือกที่อยากทำ
แต่เป็นความจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการพังทลายอย่างสมบูรณ์แบบ ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในขณะนี้คือ รัฐบาลพนมเปญภายใต้การนำฮุนเซน ไม่เหลือหนทางอื่นนอกการเตรียมตัวยอมรับความพ่ายแพ้ นี่ไม่ใช่เพียงความล้มเหลวของตัวบุคคลเพียงคนเดียว
แต่มันคือผลลัพธ์ของความผิดพลาดเชิงระบบ ที่วางความทะเยอทะยานไว้ผิดที่ เลือกวิธีการผิดเวลา และประเมินศักยภาพของตนเองผิดพลาดมาตลอดหลายปี สิ่งที่น่าจับตาต่อไปมีเพียงแค่ว่า กัมพูชาจะเลือกยอมจำนนด้วยวิธีใด และจะต้องจ่ายด้วยราคาแห่งความอับอายสูงเพียงไหน
หากเราต้องการทำความเข้าใจว่า เหตุใดกัมพูชาจึงจำต้องก้มหัวให้แก่สถานการณ์ ก็เพียงแค่กางแผนที่อินโดจีนออกมาดู คำตอบไม่ได้อยู่ในคำแถลงผ่านสื่อ หรือจุดยืนทางการทูตที่สวยหรู แต่อยู่ในแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ ที่แสดงเส้นพรมแดน เส้นทางการขนส่ง จุดยุทธศาสตร์ทางการค้า และระเบียบทางทะเล แผนที่เหล่านี้ได้เปิดเผยอนาคตของพนมเปญด้วยตัวมันเอง ในโลกยุคใหม่ ประเทศหนึ่งอาจพูดจาโอ้อวดอย่างไรก็ได้ แต่แผนที่ไม่เคยโกหก และบนแผนที่ใบนั้น กัมพูชากำลังถูกบีบรัดในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทิศตะวันตก ไทยคือปอดที่กุมลมหายใจเศรษฐกิจ เมื่อเรามองไปทางทิศตะวันตก ไทยถือครองบทบาทเป็นปอดทางเศรษฐกิจของกัมพูชามาตลอดหลายทศวรรษ พืชผลทางการเกษตรส่วนใหญ่ของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง ข้าวโพด หรือข้าวนาปรัง ล้วนต้องพึ่งพาด่านชายแดนของไทยเพื่อการส่งออกหรือเป็นจุดรวบรวมสินค้า
ทันทีที่ไทยตัดสินใจคุมเข้มบริเวณชายแดน กัมพูชาจะตกอยู่ในสภาวะขาดอากาศหายใจทางการค้าทันที นี่ไม่ใช่ความเคลื่อนไหวทางทหารที่ใช้กำลังอาวุธ แต่อานุภาพการทำลายล้างทางเศรษฐกิจนั้นรุนแรงยิ่งกว่าการโจมตีใด ๆ ถนนสายต่างๆของกัมพูชาเปรียบเสมือนเส้นเลือดที่ไหลไปสู่ไทยเกือบทั้งหมด เมื่อทิศตะวันตกถูกปิดตาย
การไหลเวียนทางค้าของพวกเขาก็จะกลายเป็นอัมพาต โดยที่ผมยังมองไม่เห็นเส้นทางทดแทน หรือความสามารถที่จะชดเชยความสูญเสียนี้ได้ด้วยตนเอง
ทิศตะวันออก เวียดนามกับกำแพงที่มองไม่เห็น
หันมาดูทางทิศตะวันออก ความจริงอันเย็นชาที่ผมค้นพบคือ กัมพูชาแทบไม่มีประตูสู่ทะเลที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงเลย แม้จะมีอาณาเขตติดทะเล แต่ความจริงคือพนมเปญต้องพึ่งพากลุ่มท่าเรือก่ายแมปทิวาย ซึ่งตั้งอยู่ในดินแดนเวียดนาม เป็นประตูการค้าระดับโลกที่ใกล้ที่สุด นอกจากนี้
ระบบการขนส่งผ่านแม่น้ำโขงและเขตเศรษฐกิจชายแดนต่างๆ ก็ล้วนอยู่ในอิทธิพลและเส้นทางน้ำภายในของเวียดนามทั้งสิ้น
จุดเชื่อมต่อสำคัญเหล่านี้ เมื่อรวมกับเส้นทางการขนส่งเลียบชายฝั่งภาคใต้ของเวียดนาม ได้กลายเป็นรั้วที่มองไม่เห็น ซึ่งปิดตายความสามารถในการเข้าถึงทะเลของกัมพูชาอย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงถึงชีวิต กัมพูชามีทะเล แต่กลับไม่สามารถใช้ทะเลเพื่อการดำรงชีพอย่างอิสระ เพราะขาดทั้งท่าเรือน้ำลึก
ศูนย์กลางการขนถ่ายสินค้าและเส้นทางส่งกำลังบำรุงของตนเอง หากเวียดนามเพียงแค่หยุดให้ความช่วยเหลือด้านโลจิสติกส์ ระบบทั้งหมดของกัมพูชาก็จะหยุดชะงักทันที นั่นอธิบายได้ว่าทำไมทุกครั้งที่กัมพูชาพยายามส่งเสียงกล่าวหาเวียดนามในเรื่องต่างๆ ปฏิกิริยาจากฮานอยจึงมักจะสงบนิ่งและเงียบเชียบ
แต่เฉียบขาดด้วยการตอบโต้ผ่านข้อกฎหมายและโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่จริง ทิศเหนือและทิศใต้ ทางตันที่ไร้ทางออก
ทางทิศเหนือที่เป็นพรมแดนติดกับลาว เดิมทีกัมพูชาเคยวางห่วงไว้ให้เป็นทางออกสำรองเพื่อลดการพึ่งพาไทย แต่ในความเป็นจริง สภาพภูมิประเทศที่มีภูเขาสลับซับซ้อน และพรมแดนที่สั้นเกินไปทำให้ไม่สามารถรองรับการค้าระดับใหญ่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น
ในปัจจุบัน ลาวได้กระชับความร่วมมือกับเพื่อนบ้าน ในการปราบปรามสินค้าผิดกฎหมาย และคุมเข้มการค้าชายแดน ทำให้ช่องคามที่กัมพูชาหวังจะใช้เป็นทางลัดถูกสกัดกั้น ขณะเดียวกัน จีนซึ่งเป็นแหล่งทุนใหญ่ ก็ได้ลดการลงทุนในระเบียงเศรษฐกิจลาวกัมพูชาลงอย่างมาก ยิ่งทำให้ทางทิศเหนือกลายเป็นอัมพาตไปอีกด้าน
ส่วนทิศใต้ ซึ่งเป็นทางออกสู่ทะเลสีหนุวิล ผมมองว่ามีความหมายเพียงแค่ในเชิงภูมิศาสตร์เท่านั้น แต่ไม่ใช่ในเชิงยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ เนื่องจากการขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายนานาชาติอย่างแท้จริง ทำให้ท้องทะเลของกัมพูชาเป็นเพียงผืนน้ำกว้างใหญ่ที่ไม่สามารถแปลงเป็นรายได้หรือความมั่นคงได้
เมื่อผมนำปัจจัยทั้งสี่ทิศมาประกอบกัน เราจะเห็นวงล้อมที่สมบูรณ์แบบ กัมพูชาไม่ได้พังทลายเพราะศัตรูแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่พังเพราะตนเองไม่มีศักยภาพที่จะทำลายวงล้อมนี้ได้เลย แผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ได้กำหนดชะตากรรมของพนมเปญไว้แล้ว และยิ่งพวกเขาพยายามปฏิเสธความจริงทางภูมิศาสตร์นี้มากเท่าไหร่
ราคาที่ต้องจ่ายในรูปแบบของความไร้ความสามารถ และการยอมอ่อนข้อต่อสาธารณะก็จะยิ่งแพงขึ้นเท่านั้น ในมุมมองของนักข่าวสายยุทธศาสตร์ มีตลกร้ายประการหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมเห็นว่ายิ่งกัมพูชาอ่อนแอ ภูมิภาคกลับยิ่งทวีความกังวล สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ประเทศที่เข้มแข็ง
แต่คือประเทศที่อ่อนแอแต่ไม่รู้ตัว ซ้ำร้ายยังแสดงตนราวกับเป็นมหาอำนาจผู้ทรงอิทธิพล กัมพูชาในช่วง ห้า ปีหลังมานี้ คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของตลกร้ายเรื่องนี้ จากที่เคยเป็นสมาชิกผู้รักสงบในอาเซียน พนมเปญกลับกลายเป็นตัวแปรที่ยากจะคาดเดา สร้างความอึดอัดใจให้เพื่อนบ้าน
และก่อเชื้อไฟแห่งความไม่มั่นคงที่อาจลุกลามไปทั่วทั้งภูมิภาค เรื่องที่น่าขันก็คือ หลายปีที่ผ่านมา กัมพูชาถูกมองเป็นมิตรที่ไว้ใจได้ มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงและความขัดแย้งต่ำ แต่เมื่อความทะเยอทะยานทางการเมืองเพิ่มสูงขึ้น กัมพูชาก็ค่อยๆ ถอยห่างจากภาพลักษณ์เดิม ผมมองว่าประเทศที่ไม่ได้เข้มแข็งทั้งทางเศรษฐกิจ ทหาร หรือโครงสร้างพื้นฐาน
แต่กลับต้องการแสดงบทบาทเกินตัว นั่นคือเชื้อเพลิงของความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างแท้จริง พฤติกรรมตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา สะท้อนรูปแบบที่อันตราย คือการที่ประเทศผู้อ่อนแอต้องการได้รับการปฏิบัติเหมือนประเทศผู้เข้มแข็ง
พนมเปญเปิดทางให้มหาอำนาจแทรกแซงลึกในโครงการละเอียดอ่อน ตั้งแต่ท่าเรือ สนามบิน
ไปจนถึงจุดยุทธศาสตร์ติดทะเล
กัมพูชากลายเป็นจุดที่คาดเดาได้ยากที่สุดในอาเซียน ไม่ใช่เพราะเข้มแข็ง แต่เพราะสร้างจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เช้าพูดอย่าง บ่ายทำอีกอย่าง วันนี้ให้คำมั่น พรุ่งนี้ทำลายสัญญา ในอาเซียนประกาศวางตัวเป็นกลาง แต่พอก้าวพ้นประตูกลับเลือกข้าง ความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้ทำให้กัมพูชาเปลี่ยนจาก
เพื่อนที่ไว้ใจกลายเป็นจุดที่ต้องระวัง ส่งผลให้เวียดนาม ลาว และไทย ต้องพร้อมใจกันปรับนโยบาย เพื่อปกป้องตนเองจากความไม่มั่นคงที่แผ่ออกมาจากพนมเปญ ยิ่งพฤติกรรมผิดปกติมากเท่าไหร่ ปฏิกิริยาจากเพื่อนบ้านก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น
สถานการณ์ในวันนี้ไม่ใช่หายนะที่หล่นมาจากฟ้า แต่คือผลลัพธ์ของการสะสมความผิดพลาดนานนับทศวรรษ พนมเปญบริหารประเทศด้วยสูตรสำเร็จที่เน้นผลกำไรระยะสั้นมากกว่ารากฐานที่ยั่งยืน มุ่งเน้นโครงการที่ทำเงินเร็ว เช่นการเช่าที่ดิน คาสิโน หรือการรับเงินกู้โดยขาดการตรวจสอบ
ขณะที่ละเลยการพัฒนาอุตสาหกรรมและการศึกษาอย่างสิ้นเชิง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้กัมพูชาดูเหมือนกำลังพัฒนา แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงเปลือกบางๆ ที่ปกปิดความอ่อนแอเอาไว้ เมื่อผู้นำให้ความสำคัญกับอำนาจตระกูลมากกว่ายุทธศาสตร์ชาติ ประเทศย่อมต้องชดใช้ด้วยอนาคต
กัมพูชากำลังกลายเป็นจุดรั่วไหลทางความมั่นคงของอาเซียน แม้ไม่ได้ติดน่านน้ำที่มีข้อพิพาทโดยตรง แต่พวกเขากลับมีความสามารถในการทำให้ฉันทามติของอาเซียน ในเรื่องทะเลจีนใต้เป็นอัมพาตได้ เพียงแค่เสียงคัดค้านเดียว สิ่งนี้หมายความว่า มหาอำนาจใดที่มีอิทธิพลเหนือพนมเปญย่อมสามารถบีบคอเสียงของอาเซียนได้
หากกัมพูชายังคงดำเนินนโยบายกลับกลอก เพื่อแลกกับผลประโยชน์ระยะสั้น เสถียรภาพของภูมิภาคก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆ บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากเรื่องนี้คือ ภูมิศาสตร์และศักยภาพที่แท้จริง คือกฎที่เราไม่สามารถล้อเล่นได้
ภูมิศาสตร์คือขีดจำกัด ประเทศเล็กๆ ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นศูนย์กลางอำนาจได้ หากไร้ศักยภาพภายใน
เพื่อนบ้านไม่ใช่ศัตรู
การใช้คำพูดก้าวร้าวเป็นอาวุธทางการทูต มีแต่จะทำให้พื้นที่การดำรงอยู่ลดน้อยลง
ความยั่งยืนต้องสร้างเอง การพึ่งพาเงินกู้ หรือการเทขายทรัพยากรกินไปวันๆ ไม่ใช่การพัฒนาที่แท้จริง
การทูตไม่ใช่การเบ่งกล้าม ยิ่งอ่อนแอยิ่งต้องระมัดระวัง การทูตจะมีผลก็ต่อเมื่อตั้งอยู่บนศักยภาพจริง
กาลเทศะสำคัญที่สุด การพึ่งพาผู้อื่น แต่แสดงท่าทีไม่ยี่หระ ย่อมนำมาซึ่งการลงโทษที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
พลังในไผ่คือสิ่งเดียวที่ถาวร แรงสั่นสะเทือนจากภายนอกจะเป็นอันตรายถึงชีวิต หากภายในไม่เข้มแข็ง
สุดท้ายนี้ อนาคตของกัมพูชา และเสถียรภาพของภูมิภาค ขึ้นอยู่กับว่าพนมเปญจะกล้าเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่ หากยังคงเดินบนเส้นทางเดิม ผลที่ตามมาจะยิ่งหนักหนาสาหัส สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือคำเตือนสติว่า ภูมิศาสตร์ เพื่อนบ้าน และศักยภาพที่แท้จริง ย่อมชนะภาพมายาที่สร้างขึ้นด้วยคำพูดเสมอ